ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะของในสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคมนะ ในสัปดาห์นี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคนวันพฤหัสเห็นไหมทุกข์หงุดหงิด รำคาญ เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาเป็นเพราะอากาศร้อนหรือเปล่านะ เอาดูตรงนี้ดูเรื่องทั่วไปก่อนนะ จะเขาเรียกว่าจะมีคนมาตีสนิทกับคุณจะมีคนมาปรึกษาหารือคุณมีคนมาระบายมาอยากมาเล่าเรื่องนู่นนี่ให้คุณฟังหรือเขาเรียกว่าในสัปดาห์นี้ตัวคุณปากดีมีเสน่ห์คำพูดคารมของคุณทำให้คนสนใจ เชื่อฟังแล้วก็ศรัทธา แล้วก็สนใจในคำพูดของคุณวาทศิลป์ของคุณหรือคารมของคุณนั่นเอง แล้วก็จะมีรายได้มากเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางด้วยนะสัปดาห์นี้แต่เรื่องทุกข์เนี่ยต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะว่า คำว่าทุกข์เนี่ยมันสามารถเป็นได้ทั้งทุกข์ทางกายหรือทุกข์ทางใจก็ได้นะทุกข์ทางกายอาจจะหมายถึงมีการบาดเจ็บต้องนอนรักษาตัวแต่ถ้าทุกข์ทางใจ อาจจะหมายใจมีเรื่องให้ทุกข์ให้เสียใจให้ร้องไห้เสียน้ำตาอะไรแบบนั้นก็คงต้องดูแลตัวเองแหละยังไงก็ต้องดูแลตัวเองเรื่องของสุขภาพด้วยใบตัวเนี้ยไพ่ใบตัวเนี้ยส่วนอันเนี้ยก็เรียกว่าไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราเลยเราคาดหวังว่าจะได้สัก4แต่มันได้แค่1เห็นไหมมันก็เลยทำให้คุณนั่งกอดอกทำหน้าบึ้งหงุดหงิด รำคาญไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็เหมือนรออะไรบางอย่าง รออะไรบางอย่างรออย่างหงุดหงิดด้วย ทีนี้มาดูเรื่องของการงานนะคะการงานคุณจะมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางนะแต่การงานก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขเลยแถมหงุดหงิดด้วย แต่เรื่องของการเงินล่ะ การเงินก็ความหมายเดียวกันก็คือการเงินจะมีเงินเข้ามามากกว่าช่องทางการงานเสริมอีกทีหนึ่งการงานเขาบอกว่าจะมีคนมาให้คำ คุณจะได้มีโอกาสให้คำปรึกษาหารือกับคน เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้กับคนมีคนมาขอคำแนะนำจากคุณหรือมาระบายให้คุณฟังหรือมาปรึกษากับคุณในเรื่องของการงานนะแต่ว่าแล้วก็แต่การงานมันมีเรื่องให้คุณหงุดหงิดรำคาญใจมีคนมาคอยจ้อง จับผิดคุณลับหลังด้วยคนจ้องแทงคุณข้างหลังด้วยการเงินจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางนะแล้วก็การเงินอาจจะไม่เป็นที่น่าพอใจคุณสักเท่าไหร่เห็นไหมคุณคาดว่าหวังว่ามันจะได้สัก4 ล้านแต่มันได้แค่1 ล้านนี่ยกตัวอย่างนะ แล้วก็ระวังการเงินจะมีเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจแล้วก็การเงินถ้าไปลงทุนอะไรกับอะไรก็ระวังจะเข้าเนื้อด้วยนะคะ ความรักของคนมีคู่ก็เรียกว่าหลายอารมณ์อยู่นะสัปดาห์นี้บางทีก็คุยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันเป็นที่พึ่งที่ปรึกษากันมีอะไรก็คุยกันได้ทุกเรื่องแต่บางทีก็เขาก็ช่างทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเลยหรือเราอาจจะทำไม่ได้ดั่งใจกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำมีทั้งคุยกันดีบ้าง บางทีก็หงุดหงิดใส่กันบ้างบางทีก็แบบทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจต่อกันบ้างอะไรแบบนี้นะคนมีคู่ ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาตีสนิทกับเราเหมือนคุณจะคุยสนิทกับใครสักคนหนึ่งที่มันแบบว่าคุยแล้วคลิกอ่ะ แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้คุยแค่คนเดียวเท่านั้นเองนั่นก็แสดงว่าคุณอ่ะอาจจะคุยควบสองหรือคนที่เข้าหาคุณอ่ะเขาจะคุยกับคนอื่นด้วยแล้วก็คุยกับคุณด้วย ฉะนั้นก็ระวังแล้วกันระวังเขาจะแทงข้างหลังก็คือมารู้ทีหลังว่าเรามันจะเจ็บมันจะทุกข์ไงแล้วมันก็จะทำให้แบบมีความรู้สึกว่าแค่เริ่มต้นก็ผิดละอะไรเงี้ยแค่เริ่มต้นก็จะพังละอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็คุยกับใครก็คุยไปเรื่อยๆก่อนนะอย่าเพิ่งไปจริงจังอะไรมากนะสุขภาพร่างกายนี่กระดูกเลยค่ะกระดูกสันหลังเห็นไหมมีดาบเสียบเต็มหลังเลยก็คือกระดูกสันหลังหรือกระดูกแท่งตรงข้อตรงของร่างกายเหลือก็มีปัญหาเวลาหลับเวลาการนอนด้วยเช่นนอนผิดท่าเอี้ยวปวดลุกขึ้นมาปวดคอปวดหลังเห็นไหมไม่ดาบตรงหลังตรงคอเห็นไหม แล้วก็ปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอ่ะแล้วก็ระวังท้องช่องท้องด้วยนะไพ่ตรงนี้คือปัญหาช่องท้องน้ำที่กินอาหารที่กินเข้าปากระวังมีปัญหาที่ท้องค่ะ โชคลาภจะได้จากอะไรโชคลาภตรงนี้ไม่ค่อยเด่นเลยนะโชคลาภจะได้จากอะไร จะได้จากมีคนบอกกล่าวเล่าสิบหรือพูดกันหนาหูว่าจะได้เลขนั้นเลขนี้อะไรแบบนี้นะคะโชคลาภอาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะในสัปดาห์นี้ของคนวันพฤหัสค่ะ